เพราะว่าครูเนี่ยก็จริงๆแล้วครูเพิ่งกลับมาจากลอนดอนค่ะครูไปเรียนปริญญาโทมาแล้วพอกลับมาช่วงหนึ่งเนี่ยก็คุยกับพี่ง้อเพราะว่าพี่ง้อบอกว่าเดี๋ยวพี่ง้อเนี่ยจะต้องเอ่อไปทำละครเวทีแล้วอยากจะให้เอามาช่วยแล้วก็เห็นว่าเอ้ยอยากจะเข้ามาใน week comedy ด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็มันพอดีพอดีที่มันมีการทำละคร comedy ขึ้นมาก็รู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะเข้ามาแล้วก่อนหน้านี้ครูทำ disser ด้วยแหละครูก็เลยไม่มีเวลาเข้ามา disser คือวิทยานิพนธ์
โอเค
เออเพิ่งส่งไปสดๆร้อนๆเลยอะไรเงี้ยคือก่อนหน้านั้นก็จะวุ่นมากกับการแบบหาข้อมูลทุกอย่างอะค่ะ
อ๋อแล้วอย่างที่บอกว่าไปลอนดอนมานี่คือ ไปอย่างเดียวกับที่ครูบิวไปหรือเปล่า
ไม่ไปเรียนเป็นปริญญาโทครูบิวไปเรียน take course แต่ว่าของครูเป็นปริญญาโทหนึ่งปีไปเรียนด้านกำกับการแสดงมาหนึ่งปีค่ะ
อืม แล้วอย่างนี้ที่อยู่อยู่ข้างนอกบ้านนะคะ ทำทำอะไรคะคือเป็นครูสอนการแสดงอย่างเดียวหรือว่าทำอย่างอื่นด้วย
ที่ครูทำครูทำสอนการแสดงด้วยแล้วก็ทำเขียนบทด้วยค่ะแต่ว่าก่อนหน้าที่ครูไปไปเรียนเนี่ยครูก็มีทำแบบกำกับบ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ยก็คือจะทำแบบ <laughs> เหมือนทำทุกอย่างเขียนบทด้วยกำกับด้วยเป็นครูสอนการแสดงด้วยเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะแล้วก็ อย่าง มีทั้งกำกับเขียนบทแล้วแล้วครูกุ๊กไก่เคยทำงานที่เป็นแบบมาเป็นนักแสดงจริงๆไหมคะเพราะเรียนทางด้านนี้มา
เอ่อเป็นนักแสดงจริงๆเนี่ยครูเคยตอนที่ครูเรียนอยู่ตอนมัธยมไม่ไม่ใช่มัธยมมหาลัยตอนปีหนึ่งก็เป็นนักแสดงของละครคณะค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นแบบว่าเป็นผู้ช่วยผู้กำกับเป็นอะไรอย่างนี้มาแต่ว่างานแสดงข้างนอกเนี่ยก็จะมีแบบแสดงโฆษณาบ้างอะไรเงี้ยค่ะบ้างเออ
โฆษณา
พูดไม่ได้ เดี๋ยวมันจะเป็นการโฆษณาเกินไป
อ๋อ โอเคค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วอาร์มพูดถึง บ้าน เอ เอฟ บ้างดีกว่าก็อย่างอย่างที่บอกว่าครูกุ๊กไก่เพิ่งเข้ามาตอนวีคละครเวที
อ่าฮะ
แล้วก่อนหน้านี้เคยดูพวกเราที่อยู่ในบ้านมาไหมู
ด ดูเพราะต้องดูอยู่ตลอดเพราะว่าจะได้รู้จักทุกคนด้วยแล้วมันก็สนุกด้วยที่ได้ดูยังไงก็เปิดดูอยู่ตลอดจะได้รู้จักว่าคนนี้เป็นยังไงคนนี้มีประเด็นนี้นะคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยเราจะได้ต่อติด
และทีนี้เนี่ยพอดูในฐานะที่เป็นคนดูอยู่ข้างนอกอะค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนที่ดูเนี่ยมีความรู้สึกว่าแบบ อินกับเด็กคนไหนไม่ชอบไม่อยากสอนหรือแบบคนนี้ทำไมมันเป็นแบบนี้แล้ววันหนึ่งต้องเข้ามาสอนเนี่ยมัน มันมีความรู้สึกอะไรไหมคะ
มันต่างกันไหมอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็คือตอนที่ครูดูอ่ะปกติครูจะไม่ได้ดูแล้วเป็นรู้สึกว่าโอ๊ยคนนี้ไม่ชอบคือครูก็จะดูแบบมีเหตุผลนะว่าแบบคือก็รู้ว่าอ๋อเด็กคนนี้มันทำแบบนี้มันเป็นเพราะว่าเอออ๋อแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าตอนอยู่ข้างนอกเนี่ยก็จะเกิดความรู้ที่อยากจะรู้ว่าเอ๊ะคนนี้มันชอบคนนี้จริงหรือเปล่าในมุมมองของคนดูทั่วไปอะไรเงี้ยก็จะมีแบบประเด็นอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วแต่ว่าพอเขามาสอนอะ
อ๋อ
พอเข้ามาสอนอ่ะก็ไม่มีอะไรค่ะก็เหมือนทุกคนก็แบบเป็นปกติเลยก็สอนปกติก็คือเหมือนตอนดูอยู่ข้างนอกก็จะรู้ว่าแบบเออโซ่มันก็จะมีปัญหานิดนึงตรงที่ว่ามันเข้าใจมันรู้เรื่องแต่มันไม่รู้จะพูดสื่อสารออกมายังไงอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะรู้ว่าแบบก็คิดถึงตัวเองเอ๊ะถ้าเป็นเราเราจะพูดยังไงนะจะทำยังไงให้โซ่มันฮึบขึ้นมาได้อะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นลักษณะนี้
หนักใจไหมคะตอนที่ดูอยู่ว่าจะต้องเข้ามาสอนกับ อย่างบางคนอะไรเงี้ย
ไม่เลยไม่ได้หนักใจเลยพวกเราทุกคนจริงๆแล้วแบบว่ามีของมีอะไรดีๆกันทุกคนอยู่แล้ว ครูก็ทึ่งความสามารถตอนที่อยู่ข้างนอกก็แบบเฮ้ยร้องเพลงเก่งคนนี้แบบว่าเฮ้ยทำแบบนี้ได้ด้วยหรอเล่นละครอย่างนี้ได้ด้วยหรอหรือว่าบางคนมีทัศนคติดีๆเราก็จะรู้สึกว่าเออบางเรื่องเราก็ไม่รู้อะไรเงี้ยพอตอนดูอ่ะเราอะเรียนรู้ไปด้วยไม่ว่าจะดูคลาสร้องคลาสเต้นการแสดงดูพี่เงาะก็แบบเรียนไปด้วยอะไรเงี้ยมันได้ประโยชน์มาแล้วก็รู้สึกเด็กๆเก่งอยู่แล้ว
แล้ว เอา เรื่องอื่นมากกว่าที่เขาบอกกันว่าครูไก่เนี่ยเป็นน้องสาวครูบิวนี่จริงไหมคะ
อ่าไม่จริงค่ะเป็นน้องสาวร่วมโลก
ร่วมโลกแต่ว่ารู้จักกันมาก่อน
ร่วมโลกกัน รู้จักกันมาเป็นรุ่นน้องพี่บิวที่คณะที่นิเทศจุฬาค่ะแล้วก็แต่ว่าคนอาจจะ
รุ่นน้องนานไหมคะ
เอ่อพี่บิวเป็น
อ๋อ
รุ่นน้องพี่บิวห้าปีรุ่นน้องพี่บิวห้าปีแต่ว่าพอพี่บิวกลับมาแบบว่าที่คณะอะไรเงี้ยก็จะบอกว่ามีลุงขายผลไม้ที่จะเป็นที่รู้จักมากเพราะเวลาแบบยืนอยู่ห่างกันแค่เนี้ยเขาก็จะทักผิดเขาก็จะหันไปมองแบบว่าพี่บิวก็สวัสดีครับคุณกุ๊กไก่วันนี้รับอะไรดีครับบิวก็แบบเออลุงคะกุ๊กไก่อยู่นู่นบิวค่ะ
แอบกัดครูบิวเล็กๆอ๋อ อย่างนี้แปลว่าเมื่อก่อนเนี่ยครูบิวเท่าครูกุ๊กไก่หรือครูกุ๊กไก่เท่าครูบิว
อย่างเงี้ย เรื่องนี้มันเป็นการสวนทางกันนิดหน่อยค่ะคือแต่ก่อนเราเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะครูบิวเขาก็ค่อยลดตัวลงบีบตัวลงแล้วครูกุ๊กไก่ก็เป็นแบบนี้ มันก็เลยกลายเป็นอย่างนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะกำลังค่อยๆลงลงไปนะคะแล้วตัวเราก็จะเท่ากัน
อ๋อแต่ครูไก่ก็น่ารัก ยังบอกเหมือนหนูเลย
พูดได้ดีค่ะเออพูดได้ดีค่ะ
อะไรอย่างสุดท้ายแล้วกันค่ะก็อยากให้ครูกุ๊กไก่อย่างวีคนี้เป็นวีคสุดท้ายของบ้าน เอ เอฟ แล้วก็อยากให้พูดถึงความรู้สึกที่ช่วงเวลาหนึ่งสั้นๆเนี่ยครูไก่ได้มาสอนสอนเด็กๆทุกคนค่ะว่าไงบ้าง
ก็ เป็นประสบการณ์ของครูด้วยที่แบบว่าได้เข้ามาอยู่กับเด็กๆแล้วเห็นพัฒนาการอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเด็กๆเก่งมากเหมือนเข้ามาแทบไม่ต้องช่วยอะไรเลยอ่ะเหมือนพอมันเข้ามาวีคหลังๆแล้วรู้สึกว่าเด็กทุกคนก็อ้าวทุกคนเก่งอยู่แล้วไม่รู้จะช่วยอะไรเยอะเลยอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนแบบเก็บความมั่นใจ เก็บความเก่งตรงนี้ไว้ความภาคภูมิใจในตัวเองนี้ไว้เวลาออกไปข้างนอกแล้วก็แบบเราจะได้ภูมิใจเต็มที่เพราะข้างนอกเราออกไปเราไม่รู้จะเจออะไรบ้างเลยอะค่ะเอาความรู้สึกตรงเนี้ยที่เราแบบว่าเต็มอิ่มมีความสุขให้มันเป็นภูมิคุ้มกันตัวเองในการที่เมื่อไหร่ที่เราออกไปข้างนอก
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะว่าไงว่าไงเพื่อนๆว่าไง
สนุกดี
สนุกดี
มาไม่ทันอันแรกแต่ว่าอันหลังๆ
ก็
ในหัวว่าไง
ก็สนุกดีครับแบบมีการรับแล้วก็ตอบที่ดีแล้วก็ แต่ว่าจะเสียงยันๆหน่อยมั้งครับ
เสียงเสียงยาน
อืม อืม
แต่ดูฟังจริงนะ ดูฟังแล้วถามต่อจริง
อืม
ๆคือ
ถามต่อเนื่อง
คำถามมันประติดประต่อใช่มีความธรรมชาติสูง
อืม
แต่ก็นั่นแหละ
อืม
วิธีการพูดเราอาจจะย่านไปอยู่ด้วย
เลือกคำถามมาน่าสนใจเชื่อม่คำถามดีแต่ก็ยังมีแบบจังหวะอ่าอันเนี้ยคือ
ใช
ตอนเนี้ย ไอ้พวกอ่าทั้งหลายหรือการเชื่อมไม่ได้เนี่ยครูอยากให้ฝึกเรื่องการทำให้ตัวข้างในเรา alert อะค่ะก่อนที่ไปเนี่ยก่อนที่คุณจะถามยิ่งคนที่เป็นพวกยานคางทั้งหลายเนี่ยนะคะยานค่ะเออให้เราแบบว่าเขย่าเขย่าเขย่าให้ตัวมัน alert แล้วก็ค่ะสวัสดีค่ะเสียงดังไว้ก่อนอันดับแรกต้องเสียงดัง เสียงดังลมหายใจหายใจเยอะๆครูไก่ขาหนูอยากถามว่าคือให้มันมีแบบ มันมันถึงจะเร้าคือถ้าเราเป็นตัวของตัวเองแล้วมันมันเหนื่อยอะค่ะมันจะทำให้ energy มัน drop ทั้งนั้นที่คำถามหนูรับส่งดีมาก นะคะโอเค
ใช่ค่ะ
จ้ะเชิญครูไก่ถามกลับ
ค่ะน้องไอซ์
เบ้ บึง
บึ้ง น้องไอซ์น้องไอซ์โตที่สุดในบ้านใช่ป่ะคะลูก
ใช่ค่ะ
ทำไมต้องคิด
ตอนนี้ค่ะตอนนี้ตอนนี้
ค่ะตอนนี้ตอนนี้โตที่สุดในบ้านแล้วก็อย่างเงี้ย ไอซ์พอโตที่สุดในบ้านไอซ์รู้สึกว่ามีใครที่ไอซ์ต้องแบบว่าดูแลเป็นพิเศษไหมที่อยู่ในบ้าน
ที่ดูแลเป็นพิเศษเหรอคะความจริงมันพิเศษพิเศษทุกคนคนละแบบค่ะ
ค่ะ
ว่าที่อย่างพิเศษมากๆนี่ก็จะเป็นโซ่กับแคทค่ะ
ค่ะ
เด็กใช่ไหม
ขยายความนิดนึงได้ไหมคะว่าพิเศษยังไง
เพราะ พิเศษมากๆเพราะอย่างโซ่ก็อย่างที่ครูรู้กันค่ะ ถ้าถ้าเป็นภาษาอะไรคือเขาจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องแบบ
อืม
เหมือนใครอธิบายแล้วเขาก็จะยังวนๆซ้ำๆอย่างที่ใครๆเข้าใจนะคะแต่ว่าก็ เออคือเหมือนแบบบางทีเราเป็นแค่คนที่ฟังแล้วก็ ฟังแล้วก็ พูดในสิ่งที่เขาต้องการอยากจะได้ยินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าทุกคนก็เข้ามาสอน
อืม ค่ะ
แล้วก็แค่แบบให้คำปรึกษาแบบธรรมดาธรรมดา
อืม
แล้ววันหนึ่งเขาก็จะดีขึ้นเองด้วยตัวเขาเองซึ่งเราไม่ได้ช่วยอะไรเขาได้หรอกค่ะแต่ว่า
อืม
ก็เหมือนแบบ ต้อง ต้องเป็นห่วงมากกว่าคนอื่นหน่อยเพราะว่าเขาก็จะมีความเป็นเด็กสูงส่วนแคทก็จะเป็นเรื่องปัญหาหัวใจบ้างปัญหาอะไรบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ความเป็นเด็กความนอยในบางเวลาที่แบบว่า ช่วยได้ก็ช่วยช่วยให้คำปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องก็จะคอยมา ปรึกษาบ่อยๆเพราะน้องก็เด็กที่สุดในบ้านด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
พูดถึงปัญญาปัญหาหัวใจเราให้คำแนะนำแคทยังไงบ้างคือแบบว่าเรามีแบบว่าให้ประสบการณ์อะไรยังไงบ้างเรื่องนี้
ประสบการณ์ไม่ค่อยได้ให้อะไรเขาค่ะแต่ว่าก็จะมันอยู่ที่เรื่องที่เขาเอามาพูดว่าวันนี้เขาเจออะไรมา อย่างเช่นวันนี้
อืม
เนี่ยวันนี้แคทแบบเสียใจมากเลยเขาแบบพูดไม่ถนอมน้ำใจแคทเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบเพราะบอกน้องว่าเพราะอะไรเขาถึงทำแบบนั้นก็ลองแบบเหมือนลองเราไปเป็นฝ่ายนั้นนะคะว่าเพราะอะไรเขาถึงพูดกับนั้นแบบนั้นกับแคท
อืม อือหือ อือหือ
เขาอาจจะมีอะไรอยู่ตอนนั้นหรืออะไรอย่างนี้แล้วก็พูดว่าเป็นฝ่ายแคทเอาแล้วถ้าแคทรู้ว่าแคทไปสนใจเขาแล้วเขาไม่ใยดีแคทจะไปสนใจทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พูดไปเลยตรงๆให้น้องเลือกว่า ถ้าเกิดว่า อยากที่จะเป็นแบบเดิมก็ก็เป็นไปแต่ถ้าจะลองเลือกทางใหม่ล่ะก็ ให้ให้เขาเลือกเอาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คืออันคราวนี้กลับมาที่ตัวไอซ์บ้างเหมือนแต่ละคนก็มีปัญหาอะไรเงี้ยไอซ์คิดว่าตลอดระยะเวลาที่ไอซ์อยู่บ้านมาเนี่ยไอซ์คิดว่ามันมีปัญหาหรือความเครียดอะไรที่ไอซ์แบบเครียดเครียดส่วนตัวหรือเปล่า หรือแบบไม่สบายใจ
มีค่ะ มีค่ะ มันก็จะมีหลายเรื่องก็เรื่องแรกที่ชัดๆสุดก็คือเรื่องร่างกายความแข็งแรงของร่างกายค่ะ
ค่ะ
ยิ่งช่วงวีคแรกๆจะทำโจทย์ได้ออกมาแบบ ง่อยเปลี้ยเสียขามากๆ เพราะว่าแบบมันเหมือนมันเหนื่อยเพราะว่าเราไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนหน้านี้แล้วก็มันไม่พอใจตัวเองว่าเรื่องออกกำลังกายมันเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาที่แบบว่าไม่ใช่ว่าวิ่งวันเดียวแล้วมันจะแข็งแรงขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อือหือ อืม อืม
แล้วมันเหมือนมันนานเกินกว่าที่ใจเราใจเรามันไปแล้วว่าแบบ มันจะต้องแข็งแรงเดี๋ยวนี้แต่ว่า มันร่างกายมันยังไม่ยังไม่พอแล้วมันหลายวีคหลายวีคผ่านมาก็แบบทำไมมันยังไม่ถึงเวลาที่มันแข็งแรงสักทีมันก็เกิดอาการแบบนอยขึ้นแต่ก็มีพี่ๆที่โตกว่าในตอนนั้นมาช่วยให้คำปรึกษาค่ะแล้วก็จะมีอีกเรื่องนึงก็คือแบบว่า
อืมอืม อืม
เรื่องแบบ อันนี้คือไอก็ยังไม่เคยบอกใครนะคะ ก็จะมีน้องๆในบ้านที่รู้ก็คือมันจะมีวีคหนึ่งที่เป็นวีคแดนที่แบบ ไอ ได้รับรู้มาจากการแบบไม่ได้ตั้งใจ ไปเห็นว่าแบบมีคนแบบไม่ชอบอะไรเงี้ยค่ะคือเขาก็เหมือนมาชูป้ายข้างหน้าเวทีคอนเสิร์ตในวันเสาร์ว่าแบบ
อืม
แอนตี้ไออะไรเงี้ยค่ะ
อืม
หลายๆคนเป็นจำนวนกลุ่ม หนึ่ง ซึ่งแบบตอนนั้นมันเป็นอะไรที่แบบว่าเรายังไม่ได้ขึ้นร้องเพลงเลยค่ะขึ้นไปร้องเพลงธีม
อืม
แล้วแบบว่า โอ้โห คือแบบเขาอยู่ตรงข้างหน้าที่เราจะต้องเราต้องไปเล่นตรงนั้นด้วยซึ่งเป็นแบบ มันเหมือนเป็นอะไรที่เราต้องเดินไปตรงนั้นแล้วตรงนั้นทั้งกลุ่มคือไม่มีใครที่เป็นแฟนคลับเราเลยแล้วเราต้องเข้าไปเล่นกับเขาเนี่ยแหละค่ะ
อืม
แล้วคือแบบมันก็จิตตกไปอยู่ในช่วงระยะเวลาวันเสาร์ตรงนั้นนะคะแล้วก็
อืม
เหมือนแบบกลับมา ด้วยคำพูดของหลายๆคน ที่เพื่อนๆนะคะเพราะว่าคุณครูอะไรก็จะไม่ได้รู้ค่ะพี่ซันนี่พี่เคอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ช่วยเตือนสติเราแล้วเราก็รู้สึกว่า
ไม่รู้
โอเค ในเมื่อแบบ คนนั้นอะ เขาลงทุนขนาดที่มายืนยก iPad เขียนว่าไม่ชอบไอสองชั่วโมงเต็มเพื่อให้ไอรู้เนี่ย แต่ว่า ไอต้อง มีอะไรที่มันแบบ ตอนนี้มันต้องยังไม่ดีแน่ๆมันต้องยังมีอะไรที่แบบไม่ดีแล้วอะไรที่ไม่ดีที่ไอรู้ก็คือไอยังโชว์ไม่ดี
อืม
แก้ตรงนี้แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
นิสัยในบ้านก็มานั่งใคร่ครวญดูว่าอะไรที่มันไม่ดีที่มันทำให้เขาไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ พยายามเปลี่ยนแต่ว่าก็ไม่ได้เปลี่ยนทุกอย่างแค่รู้สึกว่าอะไรที่ตัวเองรู้สึกว่าไม่พอใจก็เปลี่ยนตรงนั้นแล้วก็ มันก็ดีขึ้นมาค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็รู้สึกดีแล้วรู้สึกดีแล้วเราอย่างเงี้ยพอเราออกนอกบ้านไปอย่างเงี้ยมันจะต้องมีหลายกระแสแน่นอนคนที่ชอบไอซ์ไม่ชอบไอซ์คนที่รักไอซ์มากๆเงี้ยไอซ์จะรับมือกับแบบพวกอย่างนี้ยังไงอะคะสมมุติว่าเราออกไปอยู่ข้างนอก
ดีแล้ว คือ มันถามรับมือยังไงตอนนี้ก็เตรียมก็รู้ค่ะว่าออกไปมันต้องมีทั้งชอบแล้วก็ไม่ชอบแต่ว่ามันก็ต้องดูว่าคนที่ไม่ชอบเนี่ยเขาส่งผลกระทบกับเราแค่ไหน แล้วเขาไม่ชอบเราด้วยเรื่องอะไรอะไรเงี้ยถ้าเขาไม่ชอบแค่แบบว่า พิมพ์คอมเมนต์ใน YouTube ว่าห่วยจังเลยอะไรเงี้ยค่ะเราก็อ่านแล้วก็ดูว่าไหนจริงไม่จริงแต่ถ้าถึงขั้นไม่ชอบเอาไข่มาปาหน้าบ้านอะไรเงี้ยมันก็มันก็ มันก็ต้องเป็นอีกเรื่องนึงที่ต้องไปเตรียมรับมือ
ก็แจ้งตำรวจลูก
อืม
แจ้ง
ใช่กัน
ไม่ได้ยากอะไร
ตำรวจ
ปล่อยหมาไปกัดก็ได้
ก็
ปล่อยมาไปกัน
ก็
หมาบ้านกูได้หมาบ้านกูโหด
มัน เหมือนแบบไอ้
ตัวใหญ่
คิดเตรียมใจว่าจะต้องทำยังไงกับคนที่เขารักเรามากกว่าค่ะ
อืม
ว่าแบบคนที่เขาทำอะไรให้เรา ที่ผ่านๆมาเนี่ยเราจะต้องตอบแทนเขายังไงในต่อๆไปแต่คนที่ไม่ชอบเนี่ยมันต้องไปดูกันข้างหน้าอะไรเงี้ยค่ะ
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
นี่ไงล่ะเขาเจอเบอร์ถือ
เปลี่ยน
iPad โชว์เลยนะ
เออ
เอ อ
บ้ามันไม่มีทาง
เออ มีทุกคนอ่ะเท่า
มีคนรักก็ต้องมีคนเกลียด
เท่าเทียมอ่ะเอาจริง
เออ
เท่าเทียม
เออ
หมายถึงในเตอร์
เหมือนกันแต่คือแบบมันไม่มีใครร้อยคนทั้งโลกนี้ไม่มีทุกคนมันจะไม่มีทางร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ทุกคนจะรักเรา
ค่ะ
เรายังไม่รักทุกคนเลย
คือ คือถ้าสมมติว่าถามว่าครูครูเคยไม่แบบ ตอนเด็กๆครูเคยไม่ชอบใครไหมมี แต่ครูก็ก็ยังไม่มุมานะขนาดที่จะไปทำป้ายบอกใครนะหมายถึงว่าถ้าเขามุมานะทำแบบนั้นน่ะเราก็ต้องขอบคุณเขานะ ที่เขามุมานะในการที่จะพยายามที่จะเตือนเรา
ยืนอยู่ตั้งนาน
เออพยายามที่จะเตือนเราเรามองไปมุมนั้นแทนคือถ้าเราไปมองว่าโหยเขาพยายามที่จะมาทำร้ายจิตใจเราอะไรอย่างเงี้ย เขา เขาเขาถ้าเกิดเขาคิดอย่างนั้นจริงๆอ่ะถ้าเขาคิดอย่างนั้นจริงๆอ่ะเขาชนะ ถูกป่ะเขาเขาเขาวินเลยในสถานการณ์เนี้ยถ้าเขาคิดที่จะมาทำร้ายแต่ถ้าเขาไม่ได้คิดที่จะทำร้ายเรา เขามีจิตใจที่ดีแค่แบบว่าไม่ชอบเฉยๆ อ่ะ
กลางมาก
ปรับปรับปรุงเถอะปรับปรุงเถอะอย่างเงี้ยเราก็ต้องขอบคุณเขาเพราะว่าโหยืนนานนะยกท่านี้ลองทำสักประมาณสิบห้านาทีสิ
iPad ก็ไม่ใช่เบา
หนูก็คิด
เออ
หนูหนูก็คิดว่าแบบคือตรงนั้นเป็นจุดที่เปลี่ยนหนูไปเยอะมากเลยค่ะพอวีคถัดจากนั้นต่อมาหนูก็มีโชว์ที่ดีขึ้นดีขึ้นเพราะมันเหมือนแบบว่ามันเตือนให้ตัวเองแบบรู้อยู่แล้วว่าทำโชว์ไม่ดีค่ะแต่มันไม่มีแรงกระตุ้นที่แบบว่าที่แบบว่า จะต้องทำให้ดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาเหมือนแบบมากระตุ้นว่าโอเคมีคนไม่ชอบเราแล้ว เราต้องไม่ชอบตัวเองบ้างแล้วแหละต้องแบบต้องหาจุดด้อยจุดอะไรเพื่อให้แก้ไขตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
อ่านยังไม่จบป่ะจะบอกว่าไม่ชอบไอซ์เลยทำไมน่ารักจังอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
มือบังหรือเปล่า
เป็นตัววิ่งหรือเปล่า
เออมันเป็นตัววิ่งอ่ะพวกไม่ชอบ
สาธุ
เออจริงๆกับคนเราอ่ะเราเคยเป็นไหม เราเคยไม่ชอบบางคนแต่พอเราได้รู้จักเขาแล้วเรากลับชอบเขามาก
ใช่
อ่า
ใช่
ๆในชีวิตจริงเราเป็นแบบนี้เยอะแยะมากมายค่ะฉะนั้นหน้าที่เราคือพิสูจน์ตัวเองค่ะ โดยไม่ต้องไปพยายามทำเพื่อเอาใจใครค่ะเป็นตัวของเราที่ดีที่สุดปรับปรุงในส่วนที่เราต้องปรับปรุงอะไรที่ดีอยู่แล้วเราก็รักษาของเราไว้แค่นั้นเองพอเขามารู้จักเราจริงๆก็โอ้ยครูนี่แบบว่า สมัยเรียนอย่างเมื่อกี้ที่เล่าข้างนอกฟังคือแบบว่ามีแบบรุ่นพี่ที่แบบไม่ชอบครูอะไรเงี้ยก็มีแล้วแบบพอสุดท้ายพอมาทำงานกันก็กลายเป็นว่ารักกันคุยโทรกันเออเดี๋ยวนะไปนัดเที่ยวกันอะไรก็เยอะแยะไปอะไรเงี้ยค่ะฉะนั้นเป็นเรื่องปกติค่ะรักชอบมันไม่มีอะไรเสถียรบางคนรักมากๆพอสุดท้ายไปถึงจุดหนึ่งเราอาจจะเกลียดเขาก็ได้ ฉะนั้นถ้าหนูไปยึดติดไว้กับไอ้พวกรักไม่รักอะไรพวกนี้นะ แย่แต่เข้าใจเข้าใจเพราะว่าถ้าเราเป็นเด็กแล้วเรายืนอยู่หน้าเวทีแล้วมีคนมาเขียนว่า ไม่ชอบง้ออย่างเงี้ยง้อก็คงใจสั่นเหมือนกันอะไรเงี้ยนึกออกไหมคะ
กำลังกำลังจะโชว์ด้วยอ่ะ
กำลังจะโชว์อะไรเงี้ยอืม
ใจร้ายจังวะ
อืม
ใจร้าย
ใส่ลง
ใจร้าย
ใช่แล้วถ้าเกิดว่าเขา เข้าใจว่าใจมันจะสั่นแต่ถ้าเราตั้งสติได้เร็วอะค่ะเหมือนใครเอาเอาของร้อนมาโยนใส่เราถ้าเราไม่รับเสียเขาก็ถือไว้ในมือเขาเมื่อเขายื่นให้เราเงี้ยรับสิรับรับรับโอ้ยโอ้ยรับสิเฮ้ยถูกป่ะ เขาก็เผามือเขาเอง แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเขาโยนมาเรารับปุ๊บคนเดือดร้อนก็เรา ปล่อยปล่อยสบายสบายแล้วทำผิดแล้วก็ปรับปรุง
ขำหน้าแคทขอโทษนะ
งงที่โซ่ไปรูปหัวทำไม
เออ แล้วหน้าก็เป็นไง
อะไรอ่ะ
อะไร
อะไรอ่ะ
อย่างเงี้ยเออ
อะไรอ่ะ
ชิไม่ใช่หมาน้อยนะอ่าโอเคป่ะไรที่ไบรท์
ไป เย้ Bright
มาออกรายการภาคใต้แล้วครับ
bright ใช่ฮะ
วิทยุชุมชน
วิทยุชุมชน ดีเจไบรท์
ไบรท์ไหนลองแอปเสียง
เป็นกลาง
ภาคกลางหน่อยสิ